โอเคนะครับผม ก่อนอื่นขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชฟดุ๋ยสายล่านะครับท่านผู้ชมก็ <laughs> ไม่ได้ออกตกปลานะครับ ช่วงนี้เนื่องจากว่า ทำงานหนักนะครับ ก็เลย มีเทคนิคดีๆนะครับ ก็ เป็นเทคนิคระดับเซียนๆนักตกปลาภาคตะวันออกเลยนะครับ โซนแถวชลบุรีระยองนะครับท่านผู้ชมก็ มี ก็คือ ส่วนมาก ระดับเซียนๆเขาจะไม่เปิดเผยไม่บอกกันนะครับว่าการมาตกปลาที่โซนภาคตะวันออก หรือ จากต่างจังหวัดมาภาคตะวันออก เขาส่วนมากเขาจะตกแบบไหนกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้เชฟดุ๋ย พอมีเวลานะครับ ก็เลยถือโอกาส มาแบ่งปันเทคนิควิธีการ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ว่า ระดับเซียนตกปลาภาคตะวันออกนะครับ เปิดเผยเทคนิค ระดับเซียนตกปลาภาคตะวันออกเลยนะครับท่านผู้ชมว่า เซียนทั้งหลายเขาตกยังไงนะครับ แล้วได้ตัวนะครับท่านผู้ชมก็ ท่านผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟดุ๋ยสายล่าด้วยนะครับ กับคลิปนี้กับ เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาเปิดเผยเทคนิคระดับเซียนๆเลยครับท่านผู้ชมก็คือ เริ่มต้นอันดับแรกนะครับ หมายตกปลาภาคตะวันออกนะครับท่านผู้ชมส่วนมากจะเป็นหาดทรายนะครับ หาดทรายจะ slope ลงอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม จะเป็นหาดทรายราบลงอย่างนี้ ระดับน้ำไม่ลึกมากนะครับ ปลาระดับปลากินก็จะอยู่ เมตร20ถึง2เมตร50ถึง3เมตรนะครับ ปลาจะกินระดับนี้นะครับ คือ ถ้าเป็นหาดทรายภาคตะวันออกนะครับ ตีไกลเท่าไหร่น้ำก็ตื้นใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก็ ปลายิ่งตีไกลยิ่งได้ตัวครับ ภาคตะวันออกทุกอ่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าง หนองปลาไหล อ่างดอกกายนะครับ ยกตัวอย่าง2อ่างนี้นะครับ2หมาย ก็คือเป็น หมายชายหาดราบเลยโอเคนะครับท่านผู้ชมเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็เทคนิคนะครับ ทำยังไงส่งเหยื่อให้ไกลนะครับ ไกลกว่าชาวบ้านเขานะครับท่านผู้ชมก็คือ ภาคตะวันออกจะมีเซียนนักตกปลาเยอะนะครับเราก็มาเปิดเผยเทคนิคเลยนะครับอันดับแรกคือเซียนทั้งหลายเนี่ย เทคนิคดีตีแม่นตีไกลครับท่านผู้ชม ก็เลย มาบอกเทคนิคท่านผู้ชมนะครับการตีไกลนะครับก็อันดับแรก เราเซตอุปกรณ์ก่อนเลย โอเคนะครับท่านผู้ชม ไม่มีผลงานตกปลาก็มา สอนเทคนิคให้ท่านผู้ชมนะครับก็คือรอกอันดับแรกคือรอก ที่ผมใช้จะเป็น รอกG-Max เบอร์ 3,000 นะครับ เป็น G-Max Wolf เบอร์ 3,000 ก็ รอกที่ผมใช้นะครับเพื่อส่งเหยื่อเพื่อทำระยะให้ไกลนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีรอกตัวหนึ่งเบอร์ 3,000 นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาบอก ทีหลังว่าทำไมผมต้องใช้รอกเบอร์ 3,000 โอเคนะครับ รอกเราเลือกใช้เบอร์ 3,000 นะครับ รอกไปแล้วส่วนคันนะครับ ท่านผู้ชม คันนี้ผมเลือกใช้ตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ลูมิด คันตัวนี้นะครับเป็นคันเวทแข็งนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า หมายภาคตะวันออกจะเป็นหมายที่แบบว่า เป็นชายหาดนะครับน้ำไม่ลึกน้ำตื้นเราต้องส่งเหยื่อให้ไกลกว่าชาวบ้านเขานะครับท่านผู้ชม ทำไมผมถึงเลือกใช้คันเวทแข็ง คันนี้70 140นะครับท่านผู้ชม คือคันยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับขอให้เวทแข็ง แข็งก็คือสปริง power lift สูงด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นคันลูมิดนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คันที่ผมเลือกใช้ โอเคนะครับท่านผู้ชมน่าจะ ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นอยู่นะครับ ไกลหรือเปล่าไม่รู้โอเคนะครับผมคันเวทแข็งเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> 70 140นะครับผมเลือกใช้คันชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ เริ่มแรกก็เลยเราก็ ผมเลือกใช้คันแข็งนะครับรอกเบอร์ 3,000 นะครับท่านผู้ชม นะส่วนอุปกรณ์ปลายสายเดี๋ยวค่อยมาเซ็ตตามกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ คันค่อนข้างยาวหน่อยนะครับคันที่ผมใช้เป็นคันลูมิด บิ๊กเกมนะครับตัว เป็นคันนางเงือกนะครับเวท70 140นะครับ เป็นคัน10 ฟุตสปินนะครับ ประกบรอกเบอร์ 3,000 รอกจะแลดูตัวเล็ก นะเดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังว่าทำไมผมถึงใช้รอกตัวเล็กเนาะ โอเคครับผม ลุยกันต่อ นี่นะครับคือเซตอุปกรณ์ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ท่านผู้ชมชมเลยนะครับ ก็จะร้อย นี่นะครับเป็นปกติของ ระดับเซียนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ประกอบชุดปลายสายให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยอาจจะ พูดไม่ค่อยคล่องนะครับ แต่ก็ อยากให้ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัด อยู่ทางภาคอื่นๆได้ พอมีแนวทางนะครับในการ มาตกปลาหนองปลาไหลครั้งแรก หรือมือใหม่ที่เพิ่งมาอยู่แถวโซนนี้นะครับหรืออยากมาตกนะครับ ก็อยากจะแนะนำ นี่นะครับตอนนี้ผมร้อยสายเอ็นเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ สุดยอดเลยนะครับ ก็มาเผยเทคนิคนี้ ระดับเซียนๆไม่มีใครเปิดเผยนะครับท่านผู้ชม มีแต่ผมแล้วนั้นแหละครับอยากมานำเสนอ ให้ พี่ๆเพื่อนๆนะ ระดับเซียนๆว่าเขาตกกันยังไงนะครับผมก็ไม่ได้เซียนนะครับแต่ผมก็ เรียนรู้จาก ภาคตะวันออกที่ก็พอสมควรนะครับท่านผู้ชมนี่ เอ็นในรอกที่ผมใช้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สายเอ็นในรอกตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ผมใช้เอ็น10 ปอนด์นะครับ10 ปอนด์ ของไทลินนะครับท่านผู้ชม ก็หาซื้อได้เป็นเอ็นเต็มนะครับ เพราะว่า diameter ของสายเอ็นน่ะค่อนข้างจะเล็กมากครับท่านผู้ชม หาซื้อได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาสายเอ็นนะครับก็ผมใช้แบบนี้จริงๆเป็นเอ็น10 ปอนด์ เล็กมาก แล้วทำไมผมถึงใส่คันแข็งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อนะครับ สงสัยตอนนี้อย่าเพิ่งเอะใจนะครับ ผมจะต่อชุดสายหน้าครับท่านผู้ชม ชุดปลายสายที่ผมชุดสายหน้าที่ผมต่อคือ เป็นเอ็นไทลินเหมือนกันครับไทลิน20 ปอนด์นะครับ ก็ผมจะทำการต่อเลยนะคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับเนื่องจากเป็น เทคนิค มือใหม่หรือเปล่าก็ ผมเคย ตกแบบนี้นะครับก็ได้ตัวนะครับ เราต้องเหยื่อเราดีไม่ดีเราตีหนีเขาไปไกลยังไงเราก็มีสิทธิ์ได้ปลา นี่นะครับเป็นไทลิน10 ปอนด์นะครับเอ้ยไทลิน20 ปอนด์นะครับ แล้วก็ต่อ กับ10 ปอนด์นะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้10 ปอนด์นะครับ10 ปอนด์ที่อยู่ในรอบส่วนอันนี้คือ20 ปอนด์นะครับที่อยู่ใน โลสายเอ็นนะครับโอเค ผมก็จะทำการต่อเพื่ออะไรครับ สาย20 ปอนด์อ่ะ มันทนแรงกระชากจังหวะเราหวดเหยื่อส่งเหยื่อระยะไกล มันจะไม่ขาดครับถ้าสายเอ็น10 ปอนด์คือ เวลาเราหวดเหยื่อหรือเรา ส่งเหยื่อให้ไกลอ่ะสายเอ็นมีสิทธิ์ขาดนะครับเพราะว่าเหยื่อเราต้อง ลูกใหญ่พอสมควรนะครับเพราะว่าคันเราแข็งใช่ไหมครับท่านผู้ชม ต่อปลายสายครับ หลายท่าน อาจจะต่อมีวิธีการต่อนะครับแต่ มีวิธีการต่อแบบหลายอย่างนะครับแต่ส่วนผมก็จะมีวิธีการต่อเดี๋ยววิธีการต่อปลายสายเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกวันหลังนะครับโอเคครับผม ผมจะต่อสายเอ็น 20 ปอนด์เข้ากับ10 ปอนด์ real time เลยครับท่านผู้ชม ก็ นี่นะครับ ก็จะต่อ ครับ ก็จะต่อ real time เลยนะครับท่านผู้ชม เทคนิคการต่อก็ ศึกษาเอาใน YouTube ของเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาหลายๆท่านนะครับ ก็ต่อแบบไหนก็ได้นะครับขอให้ ไม่ขาดนะครับเวลาปลากินหรือตอนตีเบ็ดส่งเหยื่อทำระยะไกลนะครับ ระดับที่ส่งก็คือ <laughs> ยืนพื้นคือ100 เมตรขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ นี่ผมก็จะทำการต่อสายเอ็นแล้วครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับนี่ ไม่มีขาด ดึงจนมือสั่นเลยครับท่านผู้ชม สาระน่ารู้ครับ ต่อเพื่อทนแรงกระชากนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้กรรไกรตัดเล็บตัดสายเอ็นทิ้งเลยนะครับ สายเอ็นเงี่ยนที่เหลือ ก็ ระดับเซียนๆเขาไม่ได้บอกกันนะครับ ส่งเหยื่อทำเหยื่อระยะไกลๆนะครับระดับ100 เมตร ขึ้นไปนะครับ นี่ เราต่อสายปมที่เราต่ออยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ขออภัยสายเอ็นยาวนี่นะครับท่านผู้ชม เห็นหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับก็ อันนี้เราต่อ คือปลายชุดปลายจะเป็น20 ปอนด์แต่สายเมนจะเป็น8 ปอนด์นี่ โอเคเนาะนี่นะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยนะ ทีนี้เราจะเอาสายเอ็น20 ปอนด์อะม้วนกลับไปอยู่ในรอบ3 รอบนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาขั้วต่อที่ผมต่อตรงนี้ ให้มาอยู่ในรอบ3 รอบ ละเอียดเลยนะครับท่านผู้ชม หมุนเลยนะครับ นี่อยู่นี่แล้วนะครับ นี่นะครับ ช้าๆชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ปมอยู่โซนนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้ปมอยู่ตรงนี้พอดีนะครับนี่ เข้ามาอยู่ในรอกแล้วนะครับผมก็จะปิดเบรกเนาะ ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆเลยตอนนี้ปมอยู่ในรอก อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาม้วนอยู่ในรอก3รอบนะครับทำไมถึง3รอบ ก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะ3รอบก็คือเวลาเราตี เอ็นจะอยู่ในรอกเนี่ย3รอบ เวลาเราตีเราก็จะใช้นิ้วเกี่ยวเอ็น20ปอนด์นะครับตอนนี้เอ็น20ปอนด์อยู่ในรอก3รอบผมนับเลยนะครับ2 2นะครับ3โอเคเนาะ3เสร็จแล้วเอ็นที่เราต่อหมุนกลับเข้ามาในเนี้ย3รอบอ่ะส่วนชุดปลายเอ็นอ่ะ เราก็จะตัดระยะที่เรา ทอยเหยื่อก่อนตีเบ็ดนะครับปั้นเหยื่อเสร็จเราทอยเหยื่อระดับไหน เราก็ตัดระดับนั้นนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับนี่ ชุดนี้จะเป็นสาย20ปอนด์แล้วนะครับ สาย20ปอนด์แล้วครับแล้วก็ลงมาอยู่ในรอกนี่3รอบ โอเคนะครับท่านผู้ชม ระดับเซียนๆเขาทำกันแบบไหน เพื่อส่งเหยื่อได้ระยะไกล ถ้าเอ็น10ปอนด์ขาดทันทีครับเวลาตีเนื่องจากว่า อันนี้ผมระยะถอยเหยื่อนะครับ ผมจะเอามา ระดับไกด์ตัวนี้ ระดับไกด์ตัวแรกของคันลูมิดคันเวทแข็งของผมนะครับ นี่มันจะมาอยู่ระดับนี้พอดีปลายคันนะครับเพราะว่าผมทอยเหยื่อค่อนข้างยาว ถ้ายิ่งยาวเราส่งเหยื่อแล้ว วงสวิงมันจะกว้าง ยิ่งตีไกลครับ ล่าสุด ก็ หลายร้อยเมตรครับ <laughs> หลักร้อยเมตรขึ้นแน่นอนครับ ตะกั่วที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นตะกั่ว30 กรัมนะครับ ตะกั่วมะเฟืองนะครับท่านผู้ชม ยาวหน่อยนะครับ ตะกร้อเป็นตะกร้อ 4.5 ถึง 5 เซนนะครับตะกร้อใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูมือผมโอเคนะครับ ก็ตะกั่ว30 กรัมนะครับท่านผู้ชม ตัวเบ็ด อันนี้เป็นตะกร้อวิ่งนะครับท่านผู้ชมลืมบอกท่านผู้ชมไปตัวนี้นะครับเป็นตะกร้อวิ่ง 4.5 ถึง 5 เซนนะครับแบบอ้วนกลมนะครับ อันนี้เราจะ ผูกไว้กับสาย N 20 ปอนด์นะครับ มันก็จะมีลูกปัดอีกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะบอกทุกอย่างเลย เพราะว่าสายเอ็น20 ปอนด์เวลาเรามัดกับลูกหมุนแล้วอ่ะมันจะเป็นปมใหญ่แล้วมันก็ไปกระจุกกับตัวตะกร้อวิ่งรูแล้วทำให้มันไม่วิ่งนะครับเราต้องเอา ลูกปัดมาลองหนึ่งลูก นี่นะครับ นะในที่นี้ผมใช้ลูกปัดสีแดงนะครับท่านผู้ชม นะ โอเคนะครับลูกปัดสีแดงเอามาลอง นะครับ ทำเหยื่อระยะไกลนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้ตะกั่วนี่ตะกร้อแล้วก็ลูกปัดสีแดง เลยนะครับนี่ เสร็จแล้วตัวเบ็ด ภาคตะวันออก จะเป็นหมายโล่งซะส่วนใหญ่นะครับท่านผู้ชม หมายโล่งเลยเป็นหาดทรายเลยนะครับ ตอ น้อยมากครับท่านผู้ชม ตอน้อยมาก นี่นะครับตัวเบ็ดของผมจะเป็น ชีนุเบอร์หนึ่งนะครับ อ้าวร่วง ชีนุเบอร์หนึ่งนะครับผูกชิ่งยาวประมาณ2ข้อนิ้วมือนะครับ2ข้อนิ้วหรือ2ข้อนิ้วชี้หรือ3ข้อนี่แหละครับ ประมาณความยาวเบ็ดเสร็จแล้วเท่าไฟแช็กนะครับท่านผู้ชม ไฟแช็ก จุดบุหรี่เรานี่แหละครับความยาวนี่ จะมีลูกหมุน สาย PE แล้วก็ตัวเบ็ดชีนุเบอร์หนึ่งนะครับ PE ผมใช้ 0.8 นะครับท่านผู้ชม PE 0.8 ลูกหมุนที่ใช้ก็คือเบอร์ 8 นะครับโอเค อันนี้ 20 ปอนด์แล้วนะครับเพราะว่า 10 ปอนด์เราอยู่ในรอบแล้วนะครับ ก็จะต่อชุดปลายสายในที่นี้ผมใช้เบ็ดตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม หรือท่านใด ถ้าเกิดว่าหมายนั้นปลาเล็กไม่กวนนะครับ เบ็ด2ตัวได้ แต่ผม โซนนี้ส่วนมากจะมีปลาตัวเล็กกวนนะครับตะเพียนกวน แล้วก็จะต่อสายชิ่งนะครับ เทคนิคต่อสายพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีวันหลังนะครับจะบอกเทคนิคเนี่ย ให้กับท่านผู้ชม ระดับ ต่างจังหวัดหรือว่าอยากเป็นระดับเซียนๆนะครับที่อยาก มาตกปลาหนองปลาไหลนะครับนี่หนองปลาไหลดอกกายอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ จะเป็นสไตล์นี้ครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้ตะกร้อวิ่งอันนี้ตะกั่วนะครับ อันนี้ลูกปัด นะครับ อันนี้ลูกหมุนอันนี้ตัวเบ็ดนะครับท่านผู้ชม ก็ นี่แหละครับ อันนี้เงี้ยนที่มันเลยมาแล้วก็ ตัดทิ้ง เนี่ยไอสายเอ็นของเรานะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับนี่ เทคนิคมีแค่นี้ครับท่านผู้ชม ตีไกลตะกร้อลูกใหญ่30กรัม ตะกร้อลูกใหญ่ตะกั่วก็30กรัมนะครับ ลูกปัดตัวเบ็ดเบอร์1นะครับ ผมจะใช้ หลักๆผมจะใช้ประมาณนี้ เพราะว่าเหยื่อเราลูกใหญ่ ถ้าเหยื่อลูกเล็กลูกเล็กเราทำระยะไกลไม่ได้ครับเพราะว่าคันเราเวทแข็งนะครับท่านผู้ชม ก็ นี่แหละครับ ทำไมผมถึงเลือกใช้เบ็ดดวงเดียวนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่า หมายบาง มีปลาเล็กเยอะนะครับผมจะใช้วิธีการฝัง ติด ตัวเบ็ดติดตะกร้อเลยนะครับท่านผู้ชม ปั้นเหยื่อหุ้มเหยื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับปั้นเหยื่อ ใส่ตะกร้อเสร็จเราก็จะฝังลึกเลย เม็ดโฟมเราก็จะเล็กๆนะครับท่านผู้ชมก็เน้น ถ้าเป็นเม็ดโฟมใหญ่มันจะดีดตัวละลอยปลาตะเพียนจะกินเม็ดโฟมลอยนะครับส่วนเป็นปลานิลปลาใหญ่ๆมันจะมาเก็บกินกับพื้นนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับนี่นะครับระดับเซียนๆเขาชุดปลายสายนะครับท่านผู้ชม สำคัญเลยนะครับ บางท่านบาง คน ทำไมถึงใช้เบ็ดเล็กจังก็ หมายไม่ได้มีอุปสรรคนะครับท่านผู้ชมหมายค่อนข้างโล่ง ก็เลยต้อง ใช้ชุดสายหวานเบ็ดเล็กได้นะครับท่านผู้ชม ปลากินแล้วก็ นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้าปลากินเราก็ได้ทุกตัวแล้วครับ ถ้าติดถ้าไม่หลุดซะก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ ปลายสายเราก็จะประมาณนี้ นะครับ สำหรับการตกปลาภาคตะวันออกนะครับก็ผมก็จะเผยเทคนิคเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า จะได้ เล็กได้มากได้น้อยแต่ได้ตัวแน่นอนครับท่านผู้ชม ชุดนี้ลงแล้วนะครับ ได้ตัวแน่นอนส่วนมากปลาจะกินกลางคืนแล้วกินไกลครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ผมจะมา สอนเทคนิคให้นะที่อยากมา ตกปลาที่หนองปลาไหลตกปลาที่โซนภาคตะวันออกนะครับได้ ศึกษาหรือว่าทำการบ้านก่อนมาตกนะครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็รบกวนเวลารับชมของท่านผู้ชมมามากพอแล้วนะครับ ก็ยังไงแล้วฝากท่านผู้ชม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟดุยสายล่าด้วยนะครับก็เทคนิคดีๆแบบนี้เดี๋ยวเชฟดุยจะมาเปิดเผย มาสอนเทคนิคให้ท่านผู้ชมอีก เรื่อยๆนะครับโอเคนะครับผมก็สุดท้ายท้ายสุดขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ โอกาสหน้านะครับ ก็โอเคครับผมอย่าลืมเอาเทคนิคดีๆไปใช้ต่อกันด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ โอเค ลุยกันครับ